ข้าวผัดต้มยำทุกคนรู้จักหรือเปล่าข้าวผัดต้มยำเป็นยังไง ไม่มีในประเทศไทย แต่มีที่บังกลาเทศ แต่มันคืออาหารไทย ทุกคนงงไหมบิสมิลลาห์
ดีอ่ะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบอะไร
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ที่ร้านอาหารไทยในบังกลาเทศนะฮะ โอ้โห บอกเลยว่าตอนนี้ผมอยู่บังกลาเทศมาประมาณ 5-6 วันแล้วนะไม่ว่านี่คืออะไร นี่คือต้มยำ เป็นเมนูต้มยำที่ชื่อว่า ข้าวผัดต้มยำทุกคนรู้จักหรือเปล่าข้าวผัดต้มยำเป็นยังไง เดี๋ยวมาลองกันนะทุกคนบิสมิลลาห์ มันมีความเหมือนกับน้ำต้มยำเป๊ะๆเลย
โอ้โหอะไรแกอะไรแก โอ้โห อร่อยแก
ข้าวของเขานะทุกคนเป็นมาซาล่าที่แบบว่าช่วยลดกลิ่นหลังจากที่เรากินข้าวนะ
นี่นะ มันก็ดีอ่ะแต่ว่าผมไม่ค่อยชอบอะไร นะมันก็ดีอ่ะโอเค